พาไปเดินเที่ยวตลาดสดตอนเช้าที่ริมแม่น้ำสแกกรังที่จังหวัดอุทัยธานี ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกด Subscribe ให้กับช่อง Black Cats and I Channel ด้วยนะคะ ตลาดสดตอนเช้าของที่นี่หาไม่ยากเลยค่ะคุณผู้ชม อยู่ตรงข้ามกับวัดอุโปสถาราม ริมแม่น้ำสแกกรัง บรรยากาศตอนเช้าก็จะมีพระมาเดินบิณฑบาตเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปเดินตลาดริมแม่น้ำสแกกรังกันค่ะตลาดเช้าที่นี่เปิดประมาณตีสี่ตีห้า พอเวลาประมาณเก้าโมงครึ่ง ตลาดก็เริ่มวายแล้วค่ะอีขายังกระดิกอยู่เลยค่ะคุณผู้ชมของสดจริงๆเลยนะคะคุณผู้ชมตลาดที่นี่ตลาดสดตอนเช้าของต่างจังหวัดนี่รู้สึกดีมากเลยนะคะคุณผู้ชม หวนคิดไปถึงวัยเด็กเลยค่ะ ร้านนี้ขายปลาดุกย่างเสียบไม้ เอาไปทำอะไรกินกันดีคะคุณผู้ชมของที่นี่เยอะแยะเลยนะคะคุณผู้ชม มีให้เลือกหลากหลายเลยค่ะ บางอย่างเราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นในกรุงเทพนะคะคุณผู้ชมร้านคุณป้าขายกระบอกข้าวหลามนะคะคุณผู้ชม สับๆให้มันปอกง่ายขึ้น ข้าวเหนียวปิ้งร้านคุณยายค่ะ
เป็นปลาแม่น้ำนะจ๊ะ
Butchering the fish,
ตัวละร้อยจ้า
cutting the head in half.
เอาตัวนี้แม่ล่ากำลังหั่นอยู่เนี่ย
I think we're gonna buy that.
ปลาแม่น้ำเลยนะคะคุณผู้ชม
แปดสิบบาทจ้า ตัวนี้แปดสิบ
แม่ค้าเขาก็แนะนำเมนูดีนะคะ ให้ลูกค้าได้ไปลองทำดู
ยำก็อร่อย มันทำได้หมดอะเทโพอะต้มยำแกงนึ่ง ได้ได้เอาตัวนี้เลยเนาะ
พอมาถึงร้านนี้นะคะ คุณป้าเขาขายหน่อไม้ หน่อไม้ลวกกำลังได้รับออเดอร์อยู่พอดีเลยค่ะตลาดที่นี่ขายปลาเยอะมากเลยนะคะคุณผู้ชม นี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งค่ะ ปลาสดๆจากแม่น้ำค่ะร้านคุณป้าคนนี้นะคะ ขายแต่มะเขืออย่างเดียวเลยนะคะคุณผู้ชมร้านฝั่งตรงข้ามนะคะ เขาขายน้ำผึ้งป่าแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยปลาแห้งก็มีเหมือนกันนะคะ
ปลากระโดด เอาอีกแล้ว
ปลากระโดด ปลากระโดดค่ะ นี่ขนาดเอาเน็ตมาคุมแล้วนะคะ ยังกระโดดออกมาได้อีก ชอบบรรยากาศอย่างนี้มากมากเลยค่ะคุณผู้ชม ตลาดสดตอนเช้าต่างจังหวัดเนี่ย เป็นแบบชาวบ้านชาวบ้าน แม่ค้าเขาก็คุยเป็นกันเองดีนะคะคุณผู้ชม พอเราอยู่กรุงเทพนะคะ เวลาไปจ่ายตลาดที่ เราก็อาจจะไปห้างสรรพสินค้า แต่เราจะไม่ได้ฟีลแบบนี้นะคะคุณผู้ชม จ่ายตลาดสดแบบนี้นะคะ สนุกกว่ากันเยอะเลยค่ะ
ได้มันไม่ค่อยมันไม่ให้อ่ะ
ก็มาถึงร้านไก่ทอดหมูทอด แล้วก็มีข้าวเหนียวด้วยนะคะ บะหมี่แห้งแล้วก็ผัดซีอิ๊วก็มีนะคะคุณผู้ชม กระหายน้ำก็มาที่นี่เลยนะคะ ร้านขายมะพร้าว น้ำมะพร้าวสดๆเลยค่ะ ถัดจากร้านมะพร้าวที่อยู่ติดๆกันก็จะเป็นร้านขายสับปะรดค่ะ ส่วนร้านนี้ก็จะเป็นกล้วยปิ้งนะคะ ร้านข้างๆก็จะเป็นขนมเบื้องยวน
ไส้อะไร เอาสองห่อ เอาสองอันค่ะ ไม่ไม่ค่ะ ไม่แต่ใบตอง ต้องกันนะจ๊ะ มีต้องไส้จ้ะ อันนี้ไส้ปลากระดูไส้ทั่วจ้ะ เรื่องอะไรเนาะ
พี่เขากำลังร้อยดอกมะลิไว้บูชาพระ แค่ห้าบาทเองค่ะคุณผู้ชม
They're doing the boat tours this morning also. There's all kinds of people over there lined up.
เหรอ
มะเขือครับมะเขืออ่อนๆสวยๆเลยครับ
แตงโมนี่แดงน่าทานมากเลยนะคะคุณผู้ชม คุณลุงคนนี้ขายข้าวโพดนะคะ มาเป็นกระสอบเลยค่ะคุณผู้ชม
ตัวตายตัวแทนยาย ยายไปหนูลง ทุกอย่างนะคะ ตอนเย็นขาย
Apple. And then this is her little stall here. You see it's got the young bamboo, has the banana blooms. The Thais buy these and they do stuff with them.
เช้าๆอย่างนี้ต้องกินขนมครกเลยค่ะคุณผู้ชม คนต่อแถวร้านนี้ก็เยอะอยู่นะคะคุณผู้ชม ขนมบ้าบินค่ะ เราบุกหลังร้านเลยนะคะเนี่ย จริงๆร้านเขาอยู่ข้างหน้านี้ค่ะ คุณพี่เขาขายมะเขือเผา น้ำพริกปลาย่าง ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ คอมเมนต์ and share แล้วอย่าลืมช่วยกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ